สวัสดีค่ะ เด็กหญิงนันทิราตาขวดเลขที่ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ สวัสดีค่ะ เด็กหญิงพิธาราเทวพันธ์เลขที่ ยี่สิบแปด ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงณัฐนิชาสมินาเลขที่ สามสิบเอ็ด ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงจิราพร อุ่นวิเศษ เลขที่ สามสิบเจ็ด ค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่องค์ปั้นของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวค่ะ
หรือรอห้านั่นเองค่ะ นะคะเราอยู่กันที่รูปปั้นท้าวเวสสุวรรณแล้วก็พระพิฆเนศนะคะ
นี่คือหลวงพ่อสมหวังพุทธไสยาสน์นะคะ ตอนนี้นะคะเรามาดูหุ่นขี้ผึ้งของสมเด็จพระนางเจ้าสุนันทาค่ะ
หรือฉายาพระนางเรือล่มค่ะ
ค่ะวันนี้เราจะมาสัมภาษณ์ชื่ออะไรคะ
ป้าสมศรี
สมศรีค่ะเอ่อขอทราบประวัติความเป็นมาคร่าวๆได้ไหมคะ
ได้ค่ะได้ลูก คือวัดเนี้ยเป็นวัดเก่าแก่ ตอนนี้ก็ประมาณก็สี่ร้อยปีแล้ว ที่ที่มีดังดังเพราะว่า พระนอน พระนอน พระนอนองค์ใหญ่ที่สุดในละแวกนี้ แล้วก็มาดังตรงช่วงที่พระองค์ท่านคือสมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์ ที่ท่านเสด็จประพาส เรือพระที่นั่งเพื่อจะไปพระราชวังสุกิงที่ท่านชอบไปไปนั่งอยู่ตำหนักริมน้ำของท่าน นี้เสด็จพ่อท่านก็ให้พระองค์ท่านเสด็จประพาสทางเรือมา นี้เรือก็แล่นมาถึงวัดเกาะพญาเจงเลยจากนี้ไปก่อนจะถึงวัดกู้ เรือพระที่นั่งท่านได้ล่มซะก่อน ก่อนจะไปถึงได้ล่ม แล้วทีนี้แบบว่าเขาก็เลยกู้พระศพท่านมาขึ้นที่วัดนี้ วัดนี้แล้วก็เลยชื่อวัดกู้เมื่อก่อนชื่อวัดท่าสอนนะคะวัดกู้ แล้วก็จะสร้างศาล ไม้เรือเล็กๆตรงริมน้ำในวังท่านสร้าง ในริมน้ำเนี่ยแล้วคนก็สักการะบูชาชื่อเสียงท่านก็เลยดังอะไรอย่างเงี้ย แล้วตอนปีห้าสี่นี้น้ำท่วม ห้าสี่น้ำท่วมหมด เจ้าวาดท่านก็เลยเขาสร้างคู่กับคุณลีพึ่งพระเนี่ย เขาสร้างคู่กับท่านมาเป็นตำหนักถวายท่าน
ขอบคุณค่ะ จุดเด่นที่เป็นเอกลักษณ์ของวัดกู้
จุดเด่นตอนที่ยังไม่มี ที่ยังไม่มีตำหนักอ่ะยังมีศาลนี้ยังไม่ยังศาลนี้แล้วก็จุดเด่นก็คือที่พระนอนองค์ใหญ่ที่สุดในอำเภอนี้ ในในเนี้ยอำเภอเนี้ย ในจังหวัดเนี้ยแล้วก็ ศาลพระองค์ท่าน ที่อยู่ริมน้ำพระนางคนโดยมากคนจะเรียกพระนางเรือล่ม โดยมากจะไม่ได้ค่อยเรียกพระนางเจ้าสุนันทาพระนางเรือล่มจะรู้จักในว่าบางทีคนเรียกว่าวัดนี้วัดพระนางเรือล่มคนจะรู้
อืม ขอบคุณค่ะช่วงเทศกาลไหนคนจะเข้ามาทำบุญ
ก็วันสำคัญหรือเทศกาลทำบุญอะไรอย่างเงี้ยวันสำคัญทางที่เขาหยุดกันอ่ะคนจะมาเยอะจะมาเยอะเมื่อก่อนนี้จะมีมาทางเรือคือคือเขาจะทำเวลาที่เที่ยวจะจัดเที่ยวอะไรเงี้ยจะมีลงวัดนี้ด้วยมาเที่ยวมากราบพระองค์ท่านแล้วมากราบพระนอนพระองค์ท่านนะ
อืม
วันสำคัญสำคัญอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
รอยยิ้มของเธอแค่ครั้งเดียว ทำฉันให้ลืมเรื่องราวที่ผ่านเข้ามา ทำให้ได้รู้ว่าอะไรที่สำคัญกว่า สิ่งใดจะมาทดแทน เสียงของเธอแค่ครั้งเดียว ทำฉันให้ลอยล่องไปไกลสุดสายตา มีอะไรมากกว่าที่เคยได้พบมา เกินกว่าคำบรรยาย ลองหลับตา เห็นภาพเดิมอีกครั้ง